เซนครับ Official
สวยพี่ตายไป ไอ้ฟิล์ม
บอสช่วยกูหน่อย สวยสวยบอส
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ ครั้งนี้เขาได้สู่UHC ปลอมใน episode ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เราอยู่กับแก๊งแฟนคลับแก๊งเดิมนะครับ มีคิวโซฮาร์ดมี จ้าไพอโลน แล้วก็มีบอส แล้วก็มี
อยู่ทุกที่
ฟิล์ม แล้วก็จะมีเด็กตัดต่อผมนะครับที่มาอยู่ร่วมทีมผมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้นะครับอาจจะลำบากทุกคนหน่อยนะฮะ
เพราะว่า
ไป คือที่ลำบากทุกคนหน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับรู้สึกว่าหัวหน้าทีมพวกท่านก็ยังไม่ตื่นกันใช่ไหมครับตอนนี้
หัวหน้าทีมรออีกแล้ว
ก่อนอื่นขอถาม
ทีม
ถามไอ้จ้าแล้วกันจ้า
อะไรพี่
แซมไปไหนอะ
พี่แซมเขาฟิตเนสแล้วก็นอนไปแล้วพี่เขาเล่นกล้าม
อะไรวะเนี่ย ไอ้ไม้อยู่ไหน
พี่ไม้อะเฝ้าพระอินทร์พี่
ไอ้ยังก็นอนเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ โอเคป่ะวันนี้เราเล่น UHC ปลอมนะครับซึ่ง UHC ปลอมในครั้งนี้คือเมื่อเราทำการ craft ของจะ double นะครับหรือว่าจะ triple ก็ได้คือมันจะคูณ2คูณ4คูณอะไรคือมันจะสุ่มได้แล้วกันนะครับผมโอเคแต่สั้นๆไปแยกย้ายห้องไป
ฟิล์มฮัลโหล
อ่ะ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 
ฮัลโหล ฮัลโหลฟิล์มฮัลโหล
อ่ะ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 ไอ้แก่ไปไปเล่นกันดีกว่าแค่ครับ3
ฮัลโหลฮัลโหล
3 2 1เลยเฮ้ย
ยะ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 ฮ
ยาเฮ้ เราชนะเราทีมเป็นครับ
ู เราชนะแล้วเขาไม่แจกอาหาร
ใช่แต่เขาแจกอาหาร
เท่ไหม แต่เราได้ double ทุกอย่าง
ใช่30 นาที
อะไรเอ้า
ชึบเราเล่นซ่อนแอบกันไหม
เฮ้ยได้ night vision
เราเล่นซ่อนแอบกันไหม
เออเราไม่ต้องไปสู้เขา
ปึ๊บ กูได้ตัวครับคูณ2อะชึบกูครับขวานกูได้4อัน <laughs> โอ้หลีฟ้า
แต่ว่าค้าขวานไม่พอ
มาดีมาดีมาดีเอากูเนี่ย
เนี่ยฟิล์มได้ที่คูณ5 อันอะ
เอามา แจกจ่ายวะทุกคนแจกจ่าย
เอาคืนมาอันหนึ่งเอาคืนมัน
โอเค เอาไปเนี่ยเราไปขุดตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มีหินแล้วอ่ะเฮ้ยพี่มอน Stone Age ก็หมดแล้ววะ
เออ
ก็ไงดีอ่ะแล้วตักลาวากันไหม
เฮ้ย
นี่ขึ้นมาบนนี้ดีกว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เออยิ่งสูงยิ่งหนาว
อ๋อมันจะได้ double เฉพาะตอน craft เหรอ
ใช่แล้วมันตอนครับ เฮ้ย อะไรวะเจอ diamond เหรอไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
<laughs> กูรู้เจอ diamond กันแล้ว30 นาทีทุกคนเหลือๆเลย
เราต้องตัดไม้ไปไอ้นี่นะ
ใช่แก๊งเราชื่อแก๊งอะไรบอส
อาหารมันไม่หิวอ่ะ
ใช่เหรอดีละดีละดีละแล้วอย่าไปทวงเขาเลยเดี๋ยวเราเสียเปรียบ
เออ อ่ะ
อ่ะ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 แก๊งอ่ะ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 ไอ้บอสมาไอ้บอสตามมา
จริง เออเก่ง
โหที่เรา spawn โคตรดีอ่ะ
ไป
หลังจากที่ตอนนู่นเรา spawn ไม่ดีเลยเราจะไปตรงนู้นกันดีไหมบอส
ลงเลยลงเลยลงเลย
ตรงเนี้ยเหรอ มันไม่เสี่ยงไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไง บัมให้ creeper ระเบิดไป
ตูมยัง
ระเบิด ระเบิดดิ ไอ้บอส
ไป
สวย อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไง เฮ้ยมันเยอะจังอะ skeleton เยอะจังอะ
แป๊บนะฟิล์มขอรีเน็ตแป๊บนึง
ได้ โบ โบโอ้เขา iron กันหมดแล้วไอ้บอสเรายัง iron อยู่เลย
ก็กลัวไหม
ไม่กลัวหรอกเดี๋ยวเรา diamond เลย
เออเรา เดี๋ยวเราเอาที diamond เลย
เออ
ทำ pickaxe ก่อนเนาะ
diamond man bitch จัดไป มึงลงตามกูมาได้นะ
ได้เลยได้เลย
โอเค
ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเราไม่เอาน้ำดีไหมเราไป Nether ไหมไปทำไมอ่ะ
ไปทำไมอ่ะเออไปทำไมอ่ะนั่นสิ
เออเราไปทำไม
เฮ้ยที่ขุดแตกกูลืมแยกที่ขุดอะเฮ้ยกูเจอทองว่ะ เฮ้ยที่ขุดแตกอีกแล้ว
ปึ๊บ
เออสนุกดีว่ะ
เออครับ
ชุบ
ครับได้ double วะ
เออ the bro
เอางี้เอางี้ฟิล์มเอางี้เดี๋ยวทำโล่
เอาไง โล่เออโล่แล้วขาดโล่ไปได้ไงเนี่ยทุกคน
ได้เราขาดโล่ไม่ได้
ขาดไม่ได้เหมือนขาดใครไม่ได้หรือเปล่า
ปุ๊บแปดอัน
โบสวย
โล่แปดอัน
เดี๋ยวกูทำที่ขุดแป๊บหนึ่งละกัน
แป๊บนึงนะ
ได้ โอ้เจอแต่ไอ้นี่วะ
ไอ
redstone วะ
เจอถ้ำไหม
ไม่เจอเลย แต่เหมือนเจอเสียงลาวาอยู่ตรงที่กูขุดทางลงมาเออ
ใช่ไหมเออแถวนี้ไม่เสียงลาวานะ
แต่ไม่มีอะไรเลยประเด็นอะเหมือนโคโดโมะเป๊ะเลย
เดี๋ยว โคโดโมไม่เกี่ยว
เฮ้ยเจอเฮ้ยเสียงกระตั้นตรงกู ข้างบนเหรอวะข้างบนนี่ไงเจอละ
เพราะว่า
ปุ๊บ
แล้วกลับ
บบบบ โบนี่ไง โอเค โอ้ย creeper
ฟิล์มมึงขุดไปทางไหนวะทางนี้เหรอ
เออ ทองเต็มเลยอะ วัด creeper มาหากูไอ้บอลระวังปั๊มนี่ไงสวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยมึงเอาเหล็กมาดิบอลไปเอาเหล็กมาดิที่เราขุดไว้ตรงนั้นอะเผาไว้อะ
ไอ้ฟิล์ม มาหนึ่งนะ
ได้ ไม่มีปัญหาไปเอามาให้กูเฝ้าให้
เฮ้ยมีลาวาว่ะขอตักลาวาหน่อยเฮ้ยมีน้ำด้วยสวยสวยแล้ว
ได้ โอเค ชุบ
เฮ้ย
ว่า
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
เนี่ย
อยู่ทางเดิมเลย
เสียงซอมบี้นี่ฟิล์ม creeper
เฮ้ยเฮีย ได้อยู่กูมีสติปั๊มนี่ไง สวยอยู่ โอเค
มีสติมีสติ
เออกูกันเลยอะเมื่อกี้กูกันเลย
อันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไปไอ้นี่ไป
มาจะมา ชุบ โอเค
เล็กๆเลย
คอมเมอร์วีมิดเดมอนตรงนี้ไม่ได้ไปเลยทางเนี้ยมีทองว่ะ อ่ะกูทองอันนี้ไม่ได้อะ
อ๋อมันเป็นในเขตอ่ะโอ้เพชรฟิล์ม
อ๋อ คือกูขอ
นั่นน่ะ แต่เราขุดไม่ได้
เอา ไอ้เฮีย ฝั่งน้ำมันดิบอสฝั่งน้ำมันดิเผื่อ ไม่ได้จริงหรอ
มันไม่ได้มันวางอะไรไม่ได้เลยดู
เออว่ามันได้แค่ตรงนี้นี่ว่ะเออหาไม่เรียบร้อย กูตาย กูขอตายดีกว่าเฮ้ย
เอ้ยเนี่ยได้แล้ว
เร็วๆบอสขอ
ไป
บับ โอ้
วันหกทีม
บับเฮ้ย
สวย
โกงบอสโกงใช้คำสั่ง จังหวะนี้แหละใช้คำสั่ง จังหวะนี้แหละโอ้โหไม่ทันแล้ว
เราไม่โกงเราไม่โกงไม่ทันแล้ว
โอเค
งั้นขอเก็บน้ำมาก่อนปึ๊บเก็บ
สวย ได้มา4 อันหนึ่งอะที่ขุดอะเอ้ยเพชรอะได้มา4 อันหนึ่งอะ
ไม่แต่ถ้าสมมติเราเอาเพชรมาค้าเป็นเกาะทีก็ได้ทุกคนเลยนะ
ใช่แต่มันจะคุ้มเหรอเอาแค่เพชรไปค้าเป็นอะไรได้อีกมั้งอะ
เห็นไหมขวานนะเฉาะ
มันค้าเป็นเอ้ยบอสกูรู้วิธี เอาเหล็กไปทำ
อะไร
iron ingot ไงได้ป่าวะเออแล้วก็เรื่อยๆอะปั๊มเหล็กไอ้บอสปั๊มเหล็ก
อะไรอะเหล็กไปทำ iron ingot ทำไม
ingot อะเออแล้วมันก็ได้คูณไปเรื่อยๆไงแล้วก็มาทำเป็นเหล็กธรรมดา เขาได้บอสได้เนี่ย
คือยังไงเดี๋ยว ยังไงอ่ะ
เมื่อไปวางช่องเก็บของหนึ่งอันไงเข้าใจไหม แล้วมันจะได้เป็น
อ่ะฮะ
ingot มาแล้วมึงก็ไปทำเป็นแบบเหมือนทองอะเหมือนทำก้อนทองอะ
อ๋อเออว่ะเอ้ยพี่ไอ้พี่
เออ
นั่งขุดทำไมตั้งนานวะเนี่ย
เอ อปั๊มเหล็กปั๊มเหล็ก ขึ้นไปข้างบนกันไหม เดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนนะปะ
มาข้างบนเหรอเรา ไปหาอะไรอ่ะ
หาแอปเปิลทองอะไรเงี้ย
เฮ้ยได้เลยได้เลย
โอเคขึ้นไปเลย เราไม่ต้องอะไรแล้วตอนเนี้ยเราโดนแอปเปิลทองอย่างเดียวเลยมันทำแอปเปิลชาร์จได้ปะ
เราแบบ ไม่ได้ไม่ได้
โหเสียดายวะไม่เป็นไรแอปเปิลทองก็ยังดีวะ ได้เป็นล้านลูกอะกูว่า
เออได้เยอะอะ
เยอะจริงอะกระทิงแดงเหลืองอ่อย
ทิงแดงเหลือง
หาทางขึ้นเอาเองละกัน
ก็ TP ขึ้นไปแล้วฮะคน เจอคนว่ะ
ใช่เหรอ
ลองไปตีเล่นๆหน่อยของตกปะ
ตกดิ
ไปดูเฉย
โอ้เฮ้ยบอสเจอแอมเบอร์ดอนไม้สวยกูได้เจอเพชรแน่
สวยสวย
เจอ spawn ด้วยบอสเจอ spawn เจอ spawn พอดีเลยอะ
ไม่ตกว่ะ เฮ้ยเอาว่ะฟิล์มเอาเลย
เนี่ยมาหากูดีกว่าของกูมีแต่ของดีๆนะ
เออ
มันมุมติดพิษจะเอากูวะมันตาย มาหากูหน่อยบอสมาหากูหน่อยเร็ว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 
ได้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 
เนี่ยกูเดินหาในเมืองรถไฟก่อนเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ไอ้บอส TP มาเอาของตกมา
ว้า ไม่ตกไม่ตก
โอเค
ฮะ
ตกปะ เอา
ฆ่าได้ไงเอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวบอสมึงตายห่าเลยเหรอสาบสูญเลยเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เดี๋ยว อ่ะอ่ะ
ชิบหายแล้วไงบอสมึงไม่น่าห้าวเลยไอเวน กูจะทำยังไงบอสก็เอายังไง
เฮ้ยเขาก็ทำไมมันจบไวจังอ่ะ
ก็มึงห้าวเฮ้ยกูเจอแอปเปิลทองแต่ไม่ใช่แอปเปิลอะอยากได้แอปเปิลมากกว่า แล้วของกูขนาดเนี้ยกูทำอะไรดีวะเราทำดาบดีไหม
เออฟิล์มทำดาบเลยไอ้นั่นอ่ะ
โอเค โคมือวีมิดเดมอนโอ้โหเขาได้กันกันติดกันนานๆเลย
เออ อะไรอ่ะคือแพ้เลยเหรอคือ
เออฆ่ากันได้ไง
โอ้โห ไม่บอกอ่ะจบละ
ไม่ไหวเลย ถึงแล้วเหรอสวย หุยโลกอันแสนหวานช่ำไหมบอส
เฮ้ย
ไปตกปลาหมึกกูนี่หว่าสวย
ปลาหมึก
เออต้นไม้จะเอาแอปเปิลยังไงอะ
โอ้โหมันบินดูไม่ได้ไง
เหรอ ไอ้เหี้ยกูเจอ
แอปเปิลมาในเนี่ย หนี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 ฟิล์มหนีซอนแม็กกว่า
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วไอ้บอสเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วกูตายกูตายกูตายแน่บอสกูตายแน่บ๊ายบาย เขาไม่เอากูเคยสวยสวยสวย
เอ้ยเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาเขา ทำอย่างอื่นเขาไม่เอา
โอ้ย เหี้ยแล้วไง
หลังไม่หลังมีแกะ
โอเค
มีซอมบี้ด้วย
เหี้ยเอ้ยตกใจหมด
ซอนแม็กกับพี่มอนแค่นั้นแหละ
โอ้โหหมู่บ้านกูเพิ่งเจอหมู่บ้าน
สวยฟิล์มอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้
เอาไม่ได้ไงนอกวง
จบ
แม่งกูเพิ่งมาเจอหมู่บ้านตรงนี้โอ้โห
จบ
ตายห่าแล้วกู คนใกล้ด้านล่างอันนั้นข้างบนใช่ไหม ใกล้มาโอ้ได้อยู่ได้อยู่เหลือๆเลยอะ
อ่าแถวนั้นระวังพี่มอนนะ
เฮ้ยมันแหลกจังอะ ยิงลูกธนูเป็นว่าเล่นได้เลยบอส
ก็ไม่รู้อ่ะเห็นเขาบอกว่ามันของไม่ตกก็เลยไปซัดซะเลย
ของไม่ตกไงแต่ตายห่าเลย
ให้เกิดพิมพ์หนึ่งไอ้พิมพ์หนึ่งดิ
ถึงหนึ่งเลยกูแล้วมึงของยังอยู่ใช่ไหม
ของยังอยู่เขาไม่ของไม่ได้ตกของไม่ได้ตก
อ๋อ โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
ป๊าด
ติ
เอาไอ้เหี้ยคนอื่น
อะไร
มานี่
ซอมบี้แบบเยอะเลยอ่ะ
เราต้องหานี่ไว้บอสแอปเปิลอ่ะหาแอปเปิลได้เลยเว้ยเดี๋ยวกูเอาของให้เลยอ่ะ อีดอกนี่
พี่เอาดาบเพชรมาดิมีปะ
มีแป๊บนึงนะ ไอ้บอสนะ ไอ้บอสระวัง มานี่ก่อนมานี่ก่อน
วงมันบีบแล้วมันจะไม่ทันเอาไง
ใช่เหรอ
ใช่มันจะวิ่งไม่ทันเอา
ก็ต่อบล็อกไง
มีขนไก่ไหม
คนใกล้ไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้ฟิล์มบล็อกเพชร
ใช่เหรอ ได้ไงอะ
มีเขาต่อบล็อกเพชรขึ้นมา
ไอ้บอสมานี่บอสมาเอามาขึ้นมาหากูหน่อย ขึ้นมาหากูหน่อยบอสเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเขา
อยู่ไหนอะ ฟิล์มต้องลงไม่ได้
ใช่เหรอโอเคกูลงไปละ
ลงมันเดี๋ยวพี่มอนอยู่นู่น
เดี๋ยวกูหาแอปเปิลทองรอ
ฟิล์มเอ้าฟิล์มเร็วเร็วไม่ทันแล้วพี่เขามาแล้ว
ทำไปก่อน ไอ้บอสบอสต่อสูงต่อสูงบอสต่อสูงบอสต่อสูงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้บอสเขาจะอันนี้เราหรือเปล่า
พี่เอาของมาให้
ไอ้มึงต่อสูงมาบอสมึงต่อสูงมามึงเก็บของแล้วต่อสูงมาเร็วๆเดี๋ยวกูยิงให้ ไอ้บอสเร็วไอ้บอสเร็ว ไอ้บอสเร็ว ต่อสูงขึ้นมา
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ
โอเคโอเค
มีอีกอันหนึ่งลืมโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณครับ เฮ้ยเขาแบ่งปันเราอะ เดี๋ยวนะให้แต่เขามีดาบแรงนี่หว่ากูลืมเลย
แต่เราก็มีโต๊ะ enchant ไหมเหรอ
มีเหรอไม่มี
ใช่มีเนี่ย
เอ้ามีได้ไงอะ
ก็เขาให้เมื่อกี้เวลาพิษป่ะ
เอ้า สวย แอปเปิลน่ะไม่มีแอปเปิลเลยเหรอวะต้นไม้เนี่ยเฮ้ยบอสนู่นนู่นนู่น
ต้นไม้นี่มันหายากอะ
ทรยศทรยศเขา
ทรยศทรยศ อ่ะ
ไอ้ชาชุดดิ
เฮ้ยเรา ลงพันธมิตรดิ
บอสบอส ไอ้ชาชุดดิ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทำอะไรก่อนนี่กูทำอะไรเนี่ย
ทางชุดไปอ่ะ
ต้นไม้เลยเราอะ
เราเล่นต้นไม้ดีกว่า
ปิ้ว เขาขึ้นมาไม่ได้เว้ยบอสเขาขึ้นมาโดนกู
ตายเชิง อ้าวพี่ว่าตายพี่คิวตาย
เอาสวยสวยสวย
อย่าพี่
ยิงอยู่กูยิงอยู่บอสกูยิงอยู่
อย่า เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน
ไปป่ะไปป่ะ
ไปดิ
ยิงยิงยิงเลยยิงยิงดีกว่าบอสยิงดีกว่า
เอาดิฟิล์มเอาดิโลเขาแตกโลเขาแตก
มาดิ ชนะเหรอวะบอสยัง
กะ สวยพี่จะกาตาย ไอ้ฟิล์ม
บอสช่วยกูหน่อย สวยสวยบอส
เออ
บอสมาแผนก ไอ้บอสถอยบอสถอย อุดอุดอุดบอสอุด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  เขาไม่ตายบอสเขาไม่ตาย
เขาถึกจังอะ
ไม่รู้บอสถอยถอยบอสถอยมาก่อน
โคตรถึกอะ
ต้องมีแผนกกันโล่อะบอส มีเป็นไทยทองใครเหลือไหม ต่อสูงไหมบอสต่อสูงไหมต่อสูงต่อสูงบอสต่อสูง ไอ้บอสขึ้นมาบอส เดี๋ยวกูเอาโล่ออกให้เดี๋ยวกูเอาโล่ให้บับ
โอ้ยจะตาย
บอสตีโล่ดิ เดี๋ยวกูตีโล่ให้เดี๋ยวกูตีโล่ให้เดี๋ยวกูตีโล่ให้
โลแตก
บอสบอสจะตายบอสสวยสวย ยศทารยศ
โอ้
พี่โดนอะไร
อ่ะ
โดนอะไร
ไม่รู้กูใช้โลกการดีเอ็นทีตัวเองด้วยยิงแบบไม่อยู่ ไอ้เหี้ยังไม่รักดีฆ่ากูเฉยเลย
เออ
ทีมันแรงมากเลยทำไมทีม
ไปทุกคนก็โชคดีครับลาก่อนนะผมถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงโอเคไปก็ขอบคุณทุกคนครับลาก่อนบาย